สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรื่องสยอง สิบสอง ค่ำสำหรับวันนี้ผมมีความสยองมีชื่อตอนว่าผีเหรียญนั่นเองครับ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไงนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับ ผมเองเป็นเด็กบ้านนอกเติบโตมากับโดเรมอนและหนังเรื่องเปาบุญจิน กับหนังการ์ตูนถือว่าเป็นความบันเทิงดีแล้วในตอนนั้นถ้าไม่นับเป็นเกมตลับเสาร์อาทิตย์จะชอบมาก แปดโมงเก้าโมงก็ไปนั่งเฝ้าช่องเก้ากันเป็นกลุ่มหน้าสลอนพอการ์ตูนจบก็ประมาณสิบโมงกว่าๆก็เป็นเวลาวิจารณ์กับการเกทับกันคุยกันพอหอมปากหอมคอพอหมั่นไส้กันนิดน้อยๆจนถึงเวลากิจกรรมกลางแจ้ง เฮ้ยวันนี้จะทำอะไรกันดีวะ เล่นน้ำปะวะ ไม่เอาอะยังเช้าอยู่เลยหนาวจะตาย เฮ้ยงั้นเล่นผีเหรียญกันไหมอะ เฮ้ยจะดีหรือวะกลัวนะเว้ย น่าน่าน่าไม่เห็นมีอะไรเลยเล่นโรงเรียนออกจะบ่อยเดี๋ยวกูจะวาดตารางให้เอง ใครคนหนึ่งอาสาจะวาดตารางให้ที่เหลือถามกันว่าจะเล่นอะไรดีสุดท้ายแล้วก็ลงตัวว่าน่าจะเล่นผีเหรียญนั่นแหละแล้วก็ไปเล่นกันที่วัดเพราะคิดว่าที่นั่นผีน่าจะเยอะนั่นเอง ตารางเสร็จเรียบร้อยเหรียญก็พร้อมเราก็ปั่นจักรยานเป็นกลุ่มตรงดิ่งไปที่วัดทันทีแต่ว่าจะไปเล่นที่วัดก็กลัวพระจะมาเห็นไล่ตะเพิดเอาเสียก่อนข้างวัดมีต้นโพใหญ่ลมลื่นติดกับท่าน้ำคงจะเป็นทำเลที่เหมาะที่สุดแล้วเราจึงจัดการวางผังกระดานที่มีตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนคู่สละครบทุกตัวคำว่าใช่คำว่าไม่และรูปบ้านสำหรับพัก เฮ้ยใครจะเล่นก็เล่นกูขอไม่เล่นนะเว้ยกูกลัวว่ะ คนหนึ่งเกิดอาการปอดแหกขึ้นมา ที่เหลืออีกประมาณ สามสี่ คนก็พลอยถอนตัวไปด้วยเหลือแต่ผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งผู้ที่เหลือก็มองกันตาปิบๆอย่างใจจดใจจ่อผมจัดการวางเหรียญไว้ตรงบ้านเอานิ้วชี้มาแตะไว้ตรงเหรียญและพูดขึ้นมาลอยๆว่า วิญญาณที่อยู่แถวนี้ถ้าพวกท่านมีอยู่จริงขอให้มาสถิตที่เหรียญแห่งนี้ด้วยเถอะ รอกันสักพักนิ้วก็ยังคาอยู่ที่เหรียญและพูดต่อไปว่าถ้าท่านมาแล้วขอให้ไปคำว่าใช่ด้วย เฮ้ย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 มาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้ว เราท่านก็เกือบจะพร้อมกันแต่ก็นึกแปลกใจเหมือนมีใครมาดันเหรียญให้เคลื่อนมึงมึงดันเหรียญเหรอเปล่ากูวางไว้เฉยๆนะเว้ย ผมเลยถามต่อไปว่าแล้วเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงถ้าชายให้ไปที่ชอช้างถ้าผู้หญิงให้เป็นที่ยอหญิง แล้วเหรียญก็ค่อยๆเลื่อนไปที่ยอหญิงนั่นเอง คุณเป็นอะไรตายเหรอ สักพักเหรียญก็ขยับไปที่ตอ แล้วเลื่อนไปที่กอ นอหนู ไม้โท สระอำ แล้วก็หยุด ตก ตกน้ำตายใช่ไหม เหรียญเลื่อนไปคำว่าใช่ แล้ว แล้วตายพศอะไรล่ะ คราวนี้เหรียญเคลื่อนที่เร็วกว่าเดิม ไปเลขที่สอง ห้า หนึ่ง แล้วก็หยุด ผมถามต่อไปว่าชื่ออะไร แต่เหรียญกลับวนเป็นวงกลมอย่างไม่หยุด ท่านอยากจะออกแล้วหรือไม่ เหรียญก็ยังหยุดคำว่าไม่ แล้วเลื่อนต่อไปที่คำว่าตอ อายอ ตาย เสร็จแล้วก็วนกลับมาที่เดิมอีกคำว่า ตอ อายอ ตายอีกรอบ คราวนี้พวกเราขนลุกกันเป็นแถว บางคนหน้าถอดสีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชักท่าไม่ค่อยดีแล้วว่า กูว่าเลิกเหอะ เริ่มไม่น่ากลัวแล้วว่า คนหนึ่งเสนอ แต่อยู่ๆลมมาจากไหนไม่รู้ พัดต้นโพดังสู้ใหญ่ สี่ห้าคนที่ยืนอยู่นั้นก็ตกใจกลัวเตลิดวิ่งหนีออกไปหมด มีแต่ผมกับเพื่อนเท่านั้นที่นิ้วยังคาเหรียญอยู่ เอา เอาไงต่อดีวะ กูกลัวแล้ววะ งั้นเคาะเหรียญสามที และปล่อยพร้อมกันเลยนะ อ้าว หนึ่ง สอง สาม เราสองคนชักนิ้วออกจะพร้อมกันเลยทีเดียว จากนั้นก็เริ่มโกยอ้าวคว้าจักรยานกลับบ้านทันที ทุกคนเก็บเรื่องนี้เงียบเป็นความลับ ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะกลัวโดนด่า ต่อมาจึงได้รู้จักคนเฒ่าคนแก่ว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งได้มากระโดดน้ำตายจริงๆ เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ เหตุเพราะผิดหวังเรื่องความรัก เมื่อหาทางออกไม่ได้ หนทางแห่งความตาย คือบทสรุปชีวิตของเธอ เล่ากันว่าวันที่เธอกระโดดน้ำตายนั้น เธอเดินร้องไห้ไปตามถนนที่ทอดไปสู่แม่น้ำ พอถึงริมฝั่ง ทั้งหน้าก็เปียกชุ่มไปด้วยน้ำตา จากนั้นเธอก็ตัดสินใจกระโดดลงไป จบชีวิตตัวเองทันที เธอคนนั้นหมายใจว่าความตายจะช่วยให้เธอพ้นทุกข์อย่างทรมาน แต่แล้วมันกลับกลายเป็นบ่วงพันธนาการ เพราะกรรมที่เธอได้ทำลงไปนั้น มันหนักหนาสาหัสกับการฆ่าตัวตาย จึงต้องติดอยู่ที่นั่น จนกว่าจะถึงวันสิ้นอายุขัยจริงๆของเธอ ในบางปี ยามฤดูน้ำหลาก ในค่ำคืนที่มีฝนโปรยปราย บ้านที่ปลูกติดถนนแถวนั้น ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ฮือๆไปตามถนน และตามด้วยเสียงกระโดดน้ำดังตุ้มใหญ่ที่ท่าน้ำ ช่วงที่เธอเสียชีวิตก็เป็นช่วงน้ำหลาก ดวงวิญญาณของเธอนั้นยังคงไม่ไปไหน ยังอยู่ที่เดิม และกระโดดน้ำตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าตรงต้นโพท่าน้ำนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ผีเหรียญ เรื่องเล่าเขย่าวขวัญจากเพจแอดมินคลังสยองนั่นเองครับ หากชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ